ตอนที่ 106 หลังจากที่เข้าไปยังข่ายอาคมสังหารแล้ว เขาก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจไปกับสภาพในตอนนี้แม้แต่น้อย วินาทีต่อมาก็ได้ยินเสียงคำรามดังขึ้น ก่อนจะปรากฏภาพร่างของสัตว์อสูรออกมา มันเป็นสัตว์อสูรระดับ 3 ซึ่งมีชื่อว่าหนูเพิง ที่มีระดับพลังเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 8 แน่นอนว่าทางสำนักได้คำนวณเอาไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นในระดับต่ำสุดในข่ายอาคมแห่งนี้ จึงได้เป็นสัตว์อสูรระดับ 3 นี่ มันได้ส่งเสียงร้องออกมา พร้อมทั้งพุ่งตรงเข้าใส่หลินเทียนอย่างรวดเร็ว เฮ้ย หลินเทียนได้ถอนหายใจออกมา พร้อมทั้งเริ่มโจมตีสวนกลับไป ในเวลาเดียวกันนี้ ได้ปรากฏข้อมูลที่เกี่ยวกับทักษะขึ้นในสมองของเขา รวมพลังฉีเอาไว้ที่กำปั้น แล้วทำให้ระดับพลังและร่างกายอยู่ในความถี่ระดับเดียวกัน ในเวลาที่โจมตีก็จะส่งผลให้พลังฉีเข้าไปรวมในร่างของศัตรู และส่งผลให้เกิดความเสียหายทำลายอวัยวะภายใน หลินเทียนได้พูดกับตัวเอง ตอนนี้เขาเริ่มจะปรับจังหวะการหายใจของตัวเอง ก่อนที่เขาจะเริ่มส่งพลังฉีไว้ที่กำปั้นขวาอย่างช้าๆ ก่อนที่จะทำให้กำปั้นของเขาส่องแสงสีเงินออกมา ได้แล้ว เขาได้กระซิบออกมา ก่อนที่เขาจะเริ่มปรับพลัง เทียบกับการถ่ายเทพลังไปที่กำปั้นแล้ว การปรับสมดุลนั้นมันยากมากกว่า ถึงอย่างไรก็ตาม พลังหมัดนั้นเป็นอะไรที่ไม่สามารถคาดเดาได้ อย่างไรก็ตาม หลินเทียนเองก็เคยผสานพลังฉีเข้ากับพลังวิญญาณมาก่อนแล้ว ดังนั้นมันจึงได้ช่วยเรื่องนี้เป็นอย่างมาก สัตว์อสูรหนูเพิงได้ส่งเสียงคำรามออกมา ขณะที่มันไล่ตามเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามความเร็วของหลินเทียนนั้นสูงกว่ามาก สัตว์อสูรระดับ 3 จะไปตามความเร็วของเขาทันได้ยังไงกัน ดังนั้นเขาจึงได้ทิ้งระยะห่างออกมาตลอดเวลา ณ ตอนนี้ดวงตาของเขาได้เป็นประกายขึ้นมา ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงหมัดขวาออกไปอย่างช้าๆ หมัดนี้ได้ปะทะเข้ากับร่างกายของหนูเพิงอย่างรุนแรง มันได้ถอยหลังไปนิดหน่อย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรมากนัก อย่างไรก็ตาม มันก็ยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ดังนั้นจึงได้ร้องคำรามออกมา และไล่ตามหลินเทียนอย่างบ้าคลั่ง หลินเทียนเองก็ยังคงได้แต่สรุปว่ามันคงจะล้มเหลว ล้มเหลว มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะถึงอย่างไร มันก็เป็นถึงทักษะของเขตแดนชีพจรเทวะที่ไม่สามารถสำเร็จได้ในทันที ดูเหมือนว่าความถี่ของพลังฉีและพลังหมัดจะเริ่มเท่ากันแล้ว หลินเทียนได้พูดกับตัวเอง ตอนนี้เขาพลันหลับตาลง พร้อมกับหลบการโจมตีของหนูเพิง ด้วยจิตสัมผัสจากพลังวิญญาณของเขา ขณะที่ตัวของเขาเองพยายามปรับสมดุลพลังฉีให้เข้ากับพลังกาย ไม่นานมันก็ผ่านไปอีกสักพัก หลังจากนั้นเมื่อเขาได้ลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาก็ได้ส่งหมัดขวาออกไปอย่างช้าๆ หมัดขวาของเขาได้ปะทะเข้ากับหนูเพลิงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้กระเด็นออกไป เหมือนว่ามันจะเป็นหมัดที่เบามากๆ แต่หลังจากที่ผ่านไปไม่กี่วินาที หลังจากที่เขาถอนมือกลับมา หนูเพลิงก็ได้อ้าปาก และกากเลือดออกมามากมาย ก่อนที่มันจะล้มลงกับพื้น หลินเทียนได้ตรวจสอบดูแล้ว และพบว่าภายนอกร่างกายของมันไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย ดังนั้นจึงหยิบเอามีดสั้นออกมา เพื่อชำแหละร่างกายของมันอย่างว่องไว และพบว่าอวัยวะภายในทั้งหมดของมันพันแหลกละเอียด เหมือนกับข้าวต้มที่ถูกบดจนเละ เริ่มผ่านขั้นต้นมาแล้ว ประกายดวงตาของเขาได้เปลี่ยนไปทันที หลังจากที่เขาได้ยินขึ้นร่างไร้วิญญาณของหนูเพิง ก็ได้สลายหายไปกลายเป็นเศษฝุ่น หลินเทียนได้กวาดสายตามองออกมาด้วยท่าทางที่ไม่สนใจ ครั้งนี้ได้มีเสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง ขณะที่สัตว์อสูรตัวใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้น หลินเทียนได้รู้ถึงกฎของข่ายอาคมนี้อยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นจึงไม่ค่อยแปลกใจกับเรื่องนี้มากนัก ไม่นานเขาก็เริ่มฝึกขั้นตอนต่อไปกับสัตว์อสูรระดับ 3 ตอนปลาย ที่มีระดับเทียบเท่ากับเขตแดน หล่อหลอมร่างกายระดับที่ 9 แต่หากเทียบกับระดับพลังในปัจจุบันของเขาแล้ว มันเทียบไม่ติดเลยด้วยซ้ำ จึงได้เริ่มการฝึกทักษะหมัดทลายฟ้าต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ปล่อยหมัดออกไปอีกครั้ง บุ่ม สัตว์อสูรระดับ 3 ตอนปลาย ได้ถอยกลับไปก่อนที่มันจะกากเลือดออกมา แต่ก็ยังไม่ตาย มันได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่จะกระโจนเข้าใส่ร่างของหลินเทียนอีกครั้ง ความถี่ของพลังฉีและพลังกายเท่ากัน เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเคล็ดวิชา หากต้องการจะเพิ่มพลังทำลายของทักษะนี้แล้วก็จำเป็นต้องเพิ่มพลังฉีและก็พลังกายเข้าไปอีก หลินเทียนได้พูดกับตัวเอง เมื่อคิดถึงตรงนี้แล้ว เขาก็เริ่มตั้งสติ พร้อมทั้งถ่ายเทพลังฉีออกไปอีกครั้ง แน่นอนว่ามันมากกว่าก่อนหน้านี้ หลังจากที่หลินเทียนเริ่มปรับสมดุลของพลังฉีและพลังกายของเขาแล้ว เขาก็รู้สึกได้เลยว่ามันทำได้ยากขึ้น อย่างไรก็ตาม มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หลินเทียนกำลังถ่ายเทพลังอยู่ ก็ทำให้จังหวะการหายใจของเขาเปลี่ยนไปตามๆกัน หลังจากนั้น 15 นาที เขาก็ได้เหวี่ยงหมัดที่ 2 ออกไปอีกครั้ง บุ้ม สัตว์ประหลาดระดับที่ 3 ตอนปลาย ได้กากเลือดออกมาอีกครั้ง แต่มันก็ยังไม่ตายเหมือนเดิม พร้อมทั้งกระโจนเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว สัตว์อสูรภายในข่ายอาคมนี้ไม่รู้จักความกลัว และเอาแต่จะฆ่าฟันอย่างบ้าเลือด ดังนั้นแม้จะรู้ว่าหลินเทียนแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็ยังสู้ไม่ถอย บุ่ม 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 หลังจากนั้น1ชั่วโมงต่อมาหลินเทียนก็ได้ส่งหมัดออกไปอีก3ครั้ง เมื่อถึงหมัดที่3แล้ว สัตว์อสูรระดับที่3ตอนปลายก็ขยับไม่ได้อีกต่อไป พร้อมกับที่มันมีอาการเดียวกันกับหนูเพิงก่อนหน้านี้ ที่อวัยวะภายในแหลกสลาย หลินเทียนได้ถอนหายใจออกมา พร้อมทั้งดวงตาที่เป็นประกาย แข็งแกร่งขึ้นอีก เขาได้พูดกับตัวเอง เขายังคงไม่หยุดพัก ก่อนที่เขาจะปรับจังหวะหายใจ และเข้าปะทะกับสัตว์อสูรตัวต่อไป หลังจากนั้น 20 ลมหายใจ ก็มีสัตว์อสูรระดับ 4 ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งมันมีชื่อว่าวานอนทงหลีที่มีจุดเด่นด้านพละกำลังที่แข็งแกร่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันหนังเหนียวจนทำให้กระบี่ธรรมดาไม่สามารถแทงทะลุผิวของมันได้แม้แต่น้อย ดีเลย งั้นก็ได้ฝึกการต่อสู้ระยะประชิดพอดี หลินเทียนได้คิดอยู่ภายในใจ เขาไม่ลังเลเลยที่จะพุ่งออกไปปะทะกับมันโดยตรง หลินเทียนได้หลบการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนที่เขาจะยกมือแล้วต่อยอัดเข้าใส่มัน หากเทียบกับสัตว์อสูรก่อนหน้านี้แล้ว วานอนทงหลีตัวนี้จัดการยากกว่ามาก หลินเทียนรู้สึกได้ทันทีว่าหมัดของเขาทำอะไรมันไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เสียงคำรามได้ดังขึ้น มันได้ส่งเสียงร้องออกมาเหมือนกับปีศาจ ก่อนจะส่งแรงกดดันเข้าใส่หลินเทียน หลินเทียนได้ปรับจังหวะหายใจของตัวเอง ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงหมัดออกไปอีกครั้ง เสียงดังสนั่นได้ตามมา ขณะที่การต่อสู้ของเขาและวานอนทงหลียังคงผ่านไปกว่า2ชั่วโมง ซึ่งในช่วงเวลานี้เขาได้สำแดงทักษะหมัดทลายฟ้าออกมาถึง9ครั้ง และแต่ละครั้งระยะห่างของการสำแดงทักษะแต่ละครั้งก็จะลดลงเรื่อยๆ การต่อสู้จริงมันช่วยเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนจริงๆ หลินเทียนได้แต่คิดกับตัวเอง มันเป็นเพราะคิดได้แบบนี้ เขาจึงได้ตระหนักว่าการฝึกฝนในข่ายอาคมนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ อย่างไรก็ตาม เขารู้ดีว่ามันไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการสู้จริง เพราะว่าสัตว์อสูรในข่ายอาคมนี้อาจจะดูเสมือนจริง แต่มันไม่มีอันตรายอะไร ในอีกความหมายก็คือไม่มีวันตาย และในเมื่อมันไม่มีวันตาย ก็จะไม่รู้สึกถึงภัยคุกคามที่ต่างออกไปจากการสู้จริงๆ เขาได้ส่ายศีรษะออกมา ก่อนที่เขาจะสูดหายใจเข้าลึก และเริ่มการฝึกฝนต่อไป ไม่นานก็ผ่านไปกว่าอีก4ชั่วโมง บุ่ม เสียงดังสนั่นได้ถูกส่งออกมา ขณะที่วานอนทงหลีได้ล้มลงไปกับพื้น ด้วยปากที่กลบไปด้วยเลือด หลินเทียนได้ชำแหละร่างกายของมันแบบเดียวกับก่อนหน้านี้ ก่อนที่เขาจะพบว่ามันอยู่ในสภาพแบบเดียวกันกับตัวก่อนๆที่อวัยวะภายในได้แหลกสลาย ดีมากๆ เขาได้พยักหน้าด้วยท่าทางที่พึงพอใจเล็กน้อย ภายใน6ชั่วโมง หลังจากที่เขาได้อาศัยทักษะหมัดทลายฟ้านี้จัดการกับวานอนทงหลีจนสำเร็จขั้นต้นได้มาแล้ว เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เขาได้พูดกับตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็เดินออกไปที่ทางออกของข่ายอาคม เถาไปและคนอื่นๆออกไปก่อนนานแล้ว ดังนั้นหลังจากที่เห็นหลินเทียนออกมา พวกเขาก็เดินเข้ามาทักทายทันที น้องชายหลินขยันจริงๆเลยนะ เทียนเซอได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มฝืนๆ เถาไปได้พูดต่อว่า ดูเหมือนว่าการจะแข็งแกร่งไม่ได้เกี่ยวกับพรสวรรค์อย่างเดียวสินะ ความขยันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน หลังจากที่เข้าไปในข่ายอาคมแล้วนั้น พวกเขาก็ได้ฝึกฝนกว่า2 ชั่วโมง แต่หลินเทียนกลับใช้เวลาฝึกฝนทั้งหมดกว่า8 ชั่วโมง ซึ่งมันทำให้พวกเขาได้แต่แสดงสีหน้าที่อับอายออกมา ไม่เว้นแม้แต่โครงหาง ลืมเวลาไปหน่อย หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่สุภาพ หลังจากที่เขาสนทนากันนิดหน่อย หลินเทียนก็ได้กลับไปยังที่พักของตนเอง เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว เขาก็กลับขึ้นไปบนยอดของที่พัก พร้อมทั้งหยิบเอาวัตถุดิบบางอย่างออกมา เมื่อมองไปยังวัตถุดิบเหล่านี้แล้ว มันมีเพียงพอสำหรับข่ายอาคมรวบรวมพลังวิญญาณเพียง5 ม้วนเท่านั้น ดูเหมือนว่าต้องออกไปซื้อวัตถุดิบสักหน่อยแล้วสิ หลังจากนี้ดูเหมือนว่าเราต้องใช้พวกมันอีกเยอะเลยแฮะ หลังจากที่ตัดผ่านไปแล้ว เขาก็ยังจำเป็นต้องบ่มเพาะเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง และแน่นอนว่ามันต้องใช้ข่ายอาคมรวบรวมพลังวิญญาณไม่น้อย และเมื่อคิดถึงจุดนี้แล้ว เขาก็ได้แต่พูดกับตัวเองว่า ดูเหมือนว่าเราต้องแวะไปที่ตำหนักแลกสมบัติซะหน่อยแล้วสิ ผู้ชี้และชินเหยานั้นดีกับเขามากๆ ดังนั้นในเมื่ออีกฝ่ายเชิญเขาอยู่หลายครั้ง ดังนั้นเขาก็จะต้องแวะไปเสียหน่อย เอาของฝากไปด้วยดีกว่า หลินเทียนได้พูดกับตัวเอง ขณะที่เขาพูดอยู่นั้น เขาก็เริ่มวาดข่ายอาคมขึ้นมาทันที ตัดฉาก ณ ตอนนี้ชาวบ้านภายในเมืองล้วนแต่พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้ เด็กหนุ่มอายุ 16 ปี ลงมือสังหารเจ้าหน้าที่อาวุโสของกองบัญชาการไปถึง 3 คน หลังจากนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับกองทหารนับพัน และท้ายที่สุดแล้วก็สั่งให้ผู้คนแยกย้ายกันกลับไป ตาแม่ทัพนี้มีสถานะเทียบเท่ากับแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิแห่งนี้เลยนะ ปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับ3งั้นหรือ ท้าทายสวรรค์เกินไปแล้ว เสียงฮือฮาเหล่านี้สามารถพบเห็นได้ทุกหัวมุมถนนในเมือง แน่นอนว่าหลินเทียนที่กำลังเดินอยู่นั้นได้ยินเรื่องราวพวกนี้ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร ก่อนที่จะไปถึงตำหนักแลกสมบัติอย่างรวดเร็ว น้องชายหลิน หลังจากที่ได้เดินเข้ามาแล้ว ชายวัยกลางคนก็รีบเข้ามาต้อนรับเขาอย่างรวดเร็ว เกี่ยวกับสถานะของหลินเทียนนั้น ผู้ชี้ได้ชี้แจงออกไปก่อนแล้ว ดังนั้นแม้ว่าตอนนี้หลินเทียนจะไม่ได้สวมชุดคลุมสีดำมา ชายวัยกลางคนก็รู้ดีว่านี่เป็นใคร ท่านผู้ชี้ได้สั่งเอาไว้ว่าหากน้องชายหลินมาที่นี่ก็ให้ไปที่ตำหนักชั้นที่2ได้เลย ชายวัยกลางคนได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่เคารพ เขารู้ถึงเรื่องเมื่อวานนี้ดี ดังนั้นจึงได้พูดกับหลินเทียนด้วยสายตาที่เคารพเป็นอย่างมาก ได้ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา ไม่นานพวกเขาก็ไปถึงตำหนักที่2ภายใต้การนำทางของชายวัยกลางคนอย่างรวดเร็ว ชายวัยกลางคนได้เคาะประตู พร้อมกับพูดออกมาว่า ท่านปูชิ น้องชายหลินเทียนมาขอรับ พริบตาเดียว ประตูก็ถูกเปิดออกมาจากด้านใน ผู้ชิที่กำลังยืนอยู่หน้าประตูด้วยท่าทางที่มีความสุขเอง ก็ได้มองมาทางหลินเทียนพลางพูดออกมาว่า เข้ามาสิน้องชาย รบกวนด้วย หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่มีรอยยิ้ม และในเวลาเดียวกันนี้เอง เสียงอันไพเราะก็ได้ดังขึ้นว่า ที่รัก ในที่สุดเจ้าก็อดใจไม่ไหวอย่างนั้นหรือ